ทีนี้เขาก็มีการเปิดเผยกัน อันนี้จากแหล่งข่าวผู้ไม่ประสงค์ออกนาม แต่ว่าประสงค์ออกรายละเอียดนะคะ อันนี้เชื่อถือได้เลยท่านผู้ชมคะ คนที่ส่งให้มาเนี่ยเป็นคนที่เชื่อถือได้เลยท่านผู้ชมคะ คือดูกันใหม่อีกทีหนึ่ง คือตระกูลฮุนเนี่ยฟอกเงินจากธุรกิจสีเทา เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวพนมเปญ เราไม่ต้องสนใจฮุนมาเน็ต ฮุนมาเน็ตเนี่ยกองทัพบกไทยสร้าง แล้วก็เชื่อมเครือข่ายจากอเมริกาไปนะคะ
อืม
ไปที่เวสต์พอยต์ คือ เอาตรงกลางก่อนเลยนะคะฮุนกรุ๊ปเนี่ยนะคะ ฮุนกรุ๊ปเนี่ยเป็นของหลานให้หลานเฝ้า ฮุนกรุ๊ปทำอะไรบ้างทำเว็บพนันซ้ายมือทำแฮกเกอร์กับร่วมกับเกาหลีเหนือแฮกเกอร์ไปที่กัมพูชา ทำสแกมเมอร์นะคะแล้วก็ทำอะไรทำเว็บพนันทำบ่อนการพนันทำธุรกิจสีเทาหมดกับคนจีนกลุ่มนายทุนจีนสีเทาซึ่งมีอย่างน้อย2กลุ่มกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มของชางฮีซึ่งเป็นเจ้าของ Prince Group แต่กลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มของเวงยิงแชงซึ่งเป็นนักธุรกิจชาวจีนซึ่งคนนี้แหละมันมีหุ้นส่วนคือนักการเมืองไทยเป็นนายทุน
อืม
ไอ้คนหลังเนี่ยสีฟ้าเนี่ยนะคะสีฟ้าเนี่ยแต่ไม่ใช่พรรคสีฟ้านะคือเขาใช้สี
<laughs> อ่าแทน
จุดสีดำคือเงินที่มาจากการพนันคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์บ่อน คาสิโนเว็บพนันออนไลน์ทั้งหมดเลยที่อยู่ในฝั่งของเขมรเนี่ยนะคะซึ่งใช้อินเทอร์เน็ตจากเรา
อ่า
แล้วจีนเนี่ยเอาสายเคเบิลเนี่ยลงจากฮ่องกงเนี่ยมาที่กัมพูชา
อืม
คุณมาเน็ตถึงได้บอกว่าฉันชื่อคุณมาเน็ตจ้ะเรียกฉันคุณมาเน็ตก็ได้เน็ตฉันมาแล้วจ้ะ <laughs> เน็ตฉันมาแล้วจ้ะ
คุณเน็ตมา
แต่มันไม่เสถียรพี่ก้องมันไม่เสถียร
อ่ามันไกล
มันดีแหละมันดีมันใหญ่มากมันลงทุนเยอะมากมันดีแต่มันยังไม่เสถียรเพราะฉะนั้นเวลานี้เนี่ยมันกำลังจะชิบหายเพราะว่าเงินทั้งหมดรวมแล้วเนี่ยมันจะอยู่ในกล่องสีดำ
อืม
กล่องสีดำเนี่ยมันจะต้องเอาเงินสดออกมาจำนวนหนึ่งเพื่อฟอกแล้วส่งกลับไปให้ที่ตระกูลฮุนตระกูลฮุนคืออยู่ในกรอบตรงนั้นโดยในพัฒ
อืม
สุภาพัฒน์เนี่ยสุภาพัฒน์เนี่ยเป็นคนเริ่มต้นนับหนึ่งกับฮุนเซนกับคนต่างๆคือนักการเมืองไทยนะซึ่งทำให้เกิดปอยเปตคือคาสิโนใหญ่ น้องๆเวกัสคุณพัฒน์นี่แหละ คุณพัฒน์เป็นคนจัดการให้คุณพัฒน์เนี่ยเขาจะเคลียร์เรื่องการเงินการทองทั้งหลายโดยเอามาฟอกที่บ่อนคาสิโนบ่อนคาสิโนมันจึงเป็นแหล่งฟอกเงินไงเราถึงบอกว่าไม่ต้องมีบ่อนคาสิโนไม่ต้องพูดเรื่องคาสิโนไม่เอาคาสิโนคัดค้านคาสิโนเพราะไอ้พวกนี้มันใช้คาสิโนฟอกเงินจากธุรกิจทั้งหมดสีดำทั้งหมดเลยมาฟอกที่คาสิโนและคุณพัฒน์ก็ขนเงินสดๆจากที่ปอยเปตขึ้นเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวเขามีคอส่วนตัวมีเครื่องบินส่วนตัวบินจากที่ ปอยเปตไม่มีสนามบินบินเข้าไปในเสียมเรียบตรงข้างๆกับตำหนักของเจ้าสีหนุจะเป็นสนามบินเล็กบินจากตรงนั้น อีปูก็บินจากตรงนั้น
อืม
ขึ้นจากตรงนั้นไปตรงนั้นเนี่ยถ้าเธอปวดหัวเธอก็มียาแก้ปวดหัวตรงนั้นยาแก้ปวดหัวเขาก็มีที่ดินใหญ่จ้ะยาแก้ปวดหัวยาแก้ปวดหัวก็มีโรงแรมใหญ่จ้ะยาแก้ปวดหัวที่อยากจะเปลี่ยนบัญชียาแห่งชาติไงจ้ะก็อยู่ตรงนั้นจ้ะ
อ่าอ่าอ่า ยาแก้หวัดด้วยไหม
ยาแก้หวัดจ้ะก็อยู่ตรงนั้นจ้ะ
อ่า
เขาก็ขึ้นเครื่องบินจากตรงนั้นแล้วส่งเงินเข้าไปที่กัมพูชากัมพูชามันก็สร้างบ้านหลังใหญ่ๆใหญ่กว่าชลนาถ80
อ่า
เท่าอ่ะ
อ๋อ
chandelier เยอะๆมันก็ซื้อมาด้วยเงินพวกนี้แหละเงินสกปรกเพราะฉะนั้นตระกูลนี้มาจากเงินสกปรก พอสีเขียวเป็นเงินสดเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเขาก็เปลี่ยนไปอันนึงเป็นคริปโตเคอเรนซีไอ้ประเทศเรามันได้บ้าคริปโตไง
อืม
และคริปโตเคอเรนซีเนี่ยผ่านจีนเทาแล้วผ่านจีนเทาไปยังนักการเมืองมันจะมีนักการเมืองกลุ่มหนึ่งมันถือไอ้คริปโตเคอเรนซีเอาไว้ไงที่ว่าจะแจกเงินหมื่นเป็นคริปโตอ่ะก็มาจากตรงจุดนี้แหละ
อ่า
เข้าใจยังที่พูดที่ปวดหัวมากเลยนะเหนื่อย <laughs> เหนื่อย
มันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะ
เชื่อมโยงหมดอันนี้ของจริงน้องของจริงอันนี้น้องของจริง